Lexus ES ซีดานขนาดกลางในเวอร์ชันหรูก็ได้ปรับอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าปรับกันตรงไหนบ้าง เข้ามาที่ภายในกันก่อนเลยนะครับ ภายในนั้นสิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดก็คือโทนสีเบจครับ จากเดิมที่เป็นสีเบจ Rich Cream กลายเป็นสีน้ำตาล Ammonite Sand นะครับ ก็จะมีความเข้มขึ้นมาหน่อย ส่วนเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงหลายอย่างนะครับ แน่นอนว่าจอนั้นยังคงเดิม เพิ่มเติมคือประสิทธิภาพในการใช้งานก็จะดีขึ้น รองรับ Apple CarPlay ไร้สายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ Android Auto นั้นยังต้องเสียบสายเหมือนเดิม รองรับระบบนำทาง Navigator แบบ Cloud Based นะครับ ก็คือว่าอาศัยฐานข้อมูลที่เป็นแบบ Cloud นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจราจรบ้างสภาพอากาศในขณะนั้นจะช่วยในการนำทางอีกด้วย อีกทั้งนะครับนะครับ ระบบสั่งงานด้วยเสียงก็จะมีการปรับปรุงให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น รองรับ สิบเก้า ภาษาในโซนยุโรปเท่านั้น รวมถึงรองรับ eCare ซึ่งเป็นระบบ support ของ Lexus นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเชิงสุขภาพ อย่างเช่นว่าเวลาคุณเกิดโรคหัวใจหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไร ระบบนั้นก็จะช่วยเรียกรถพยาบาลที่ใกล้ที่สุดมา เพื่อเป็นการฉุกเฉินไปอีกทางหนึ่ง การสั่งงานนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะมี trackpad มาให้พร้อมกับที่รองแขนนะครับ เพื่อยืนยันว่าถ้าจะสั่งงานนะครับ ต้องสั่งงานผ่านทางนี้ แต่เนื่องจากจอเดี๋ยวนี้ครับเป็น touch screen หมดแล้วนะครับทำให้ option นี้ถูกตัดออกไป แล้วมีอะไรมาแทนที่ครับคำตอบคือมีที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่ง และที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ซึ่งรุ่นเดิมนั้นนะครับจะอยู่ในกล่องคอนโซล แต่งวดนี้นะครับก็จะย้ายมาที่ด้านหน้าแทน วางปุ๊บชาร์จปั๊บ ไม่ต้องเปิดกล่องคอนโซลแต่อย่าง ส่วนงานออกแบบภายนอกไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ขุมพลังนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยกันดีในบ้านเรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force เป็นแบบไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์นะครับจะแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสอง นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะมีกำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และจะมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ทั้งนี้นะครับสำหรับตลาดยุโรปนะครับ ก็จะมีการผลิตรถในเดือนสิงหาคม แต่เริ่มส่งมอบจริงๆนั้นเดือนตุลาคมครับ ส่วนประเทศไทยนั้นจะได้สิทธิ์ปรับอุปกรณ์หรือไม่ต้องรอลุ้นกันนะครับ เพราะว่า ยู เอ็กซ์ ที่ปรับอุปกรณ์ไปก็ยังไม่มีข่าวคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับ ขั้นต่อไปที่จะมาเล่าคืออะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ